วันนี้คุยกับพลเอกรังษีค่ะ เวลาที่คุยเรื่องสถานการณ์ชายแดนพลเอกรังษีชอบแนะนำบอกว่าไปจัดการคาสิโนนู่นเลยท่อน้ำเลี้ยงฮุนเซน
เออ
จัดการตรงนั้นแล้วมันจะได้จบปรากฏว่าที่ผ่านมาก็ไม่ได้ทำคือกองทัพก็บอกว่าอยู่ดีๆเนี่ยไปโจมตีพวกบ่อนคาสิโนเนี่ยตรงนั้นมันเป็นเป้าหมายพลเรือนเอา เอฟ สิบหก ไปหย่อนไม่ได้
อืม
ทำได้แต่กองทัพด้วยกันเท่านั้นแต่วันนี้คนที่จัดการให้คือสหรัฐกับอังกฤษ
ครับ
ก็คือยึดไปเนี่ยห้าแสนล้านเนี่ยก็มากแล้วนะ
โอ้
นอกจากนั้นเห็นบอกว่ามีการยึดคฤหาสน์ยึดอะไรอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ที่เมืองนอกด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ท่อน้ำเลี้ยงของเฉินจื้อคนนี้ค่ะเครือบริษัทพรินซ์เนี่ยมันโยงเข้าสู่ตระกูลฮุนอย่างชัดเจนถ้าวันนี้เงินห้าแสนล้านเอาออกไปไม่ได้เท่ากับว่าไงคุณเซนไม่มีตังค์นะตอนนี้ อยากจะใช้เงินก็ไม่ได้ใช้บีบหัวใจเข้าไปอีกกล่องดวงใจของฮุนเซนตอนนี้ถูกขยี้แหลกไปหมดแล้วแล้วก็ที่ผ่านมาพลเอกรังษีก็บอกว่า เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีคำขู่จากฝั่งของฮุนเซนบอกว่า ก็ต้องให้เปิดด่านแต่ว่าไม่ได้พูดโดยตรงนะเหมือนกับพูดแบบโยนหินถามทางบังคับให้ไทยขอให้ไทยเปิดด่านอยู่เรื่อยๆแต่ไม่กล้าพูดว่าตัวเองขอเปิดเองเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเงินเนี่ยแหละค่ะเรื่องของท่อน้ำเลี้ยงก็หลังจากนี้ถ้าไทยแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนแน่วแน่ว่าจะปราบก็ควรใช้จังหวะเวลานี้แหละที่ทั่วโลกเนี่ยเขาทุ่มสรรพกำลังลงไปเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะทำแล้วก็ไม่ได้ทำสักที
เขาหลังหลังชนฝาตอนนี้นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจก็ไม่ดี นานาชาติก็กดดันตอนนี้เนี่ยทั้งสหรัฐทั้งอังกฤษทั้งเกาหลีใต้เนี่ยก็ดำเนินการที่จะ ดำเนินมาตรการในการปราบปรามตัวสแกมเมอร์นะซึ่งใครก็รู้ทั้งโลกว่ามันสุมหัวกันอยู่ที่ในประเทศกัมพูชาท่านนายกเนี่ยควรจะให้กระทรวงต่างประเทศเนี่ยนะครับติดต่อกับกระทรวงต่างประเทศทั้งสามชาตินี้รวมทั้งเอกทูตที่เป็นตัวแทนประเทศเขาทั้งสามชาตินี้ที่ประจำอยู่ประเทศไทยเนี่ยว่า ประเทศไทยเนี่ย แสดงเจตนารมณ์อันแน่วแน่เลยว่าจะขอร่วมในการปราบต้องไล่กระทืบไอ้พวก แก๊งของไอ้ฮุนเซนเนี่ยไอ้ไทยเทาจีนเทาเขมรเทาเนี่ยคือ ไม่ต้องไปสงสารปานีไม่ต้องไปเมตตากับพวกนี้อีกแล้วก็คือเขาหลังหลังชนฝาตอนนี้
นี่ค่ะตอนนี้ฮุนเซนหลังชนฝาคุณผู้ชมคะแล้วคำถามเรื่องสแกมเมอร์ตรงชายแดนที่ไทยไม่เคยจัดการมองว่าต้องมีการสนับสนุนการเมืองของไทยพอได้อำนาจการเมืองขึ้นมา
นี่
ก็ใช้อำนาจตรงเนี้ย ไปขวางเอาไว้ไม่ให้เราสามารถใช้มาตรการจัดการพวกนี้ได้พลเอกรังษีบอกว่าไงรู้ไหมก็ประเทศมันเป็นแบบเนี้ยฮุนเซนมันถึงโอหังแล้วทำอะไรเหยียบย่ำอธิปไตยเหยียบย่ำหัวใจคนไทยมาตลอด
ในการประชุมนะแล้วมันก็เหิมเกิมโอหังพูดจาท้าทายเรานะว่าให้ปิดด่านร้อยปีเราก็ปิดให้มันเห็นแล้วนี่ไง แล้วก็ไม่ต้องไปเปิดนะครับ ผมเป็นห่วงอันนึงนะคือการเซ็นสัญญาสันติภาพที่ทรัมป์จะมาที่ยี่สิบหกเนี่ย ในการประชุมอาเซียนซัมมิตเนี่ยระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยถ้ามีเรื่อง หลังจากเซ็นแล้วต้องเปิดด่านเนี่ยเราจะต้องไม่เซ็น คือด่านเนี่ยปิดตายมันไปเลย นะครับเพราะมันเสร็จแน่ๆฮุนเซนน่ะตอนนี้เงินเฟ้อก็สูง เงินกองทุนสำรองระหว่างประเทศก็กำลังจะหมด เศรษฐกิจชะลอตัวมาสองไตรมาสแล้ว นี่ก็ เข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยแล้วเพราะนั้นเนี่ยมันจะเกิดกะลียุคใหญ่ ในกัมพูชาเพราะนั้นไม่มันไม่แปลกหรอกที่มันพยายามจะทำทุกอย่างเพื่อการเปิดด่านแน่จริงมันเปิดออกมาเลย เพราะว่ามันเราจะได้รู้ว่า ไอ้ข้าการคนไหนไอ้นักการเมืองคนไหนไอ้นักธุรกิจคนไหนที่มัน อยู่ในกระบวนการการก่อความ กับทั้งประเทศไทยกับคน
นี่เปิดเลยถูกไหมล่ะคนไทยทั้งประเทศก็อยากรู้เหมือนกันฮะคุณผู้ชม เพราะฮุนเซนใช้ไม้เนี้ยมาตั้งแต่ตอนที่เราก่อนจะปะทะกันแรกๆคุณจำได้ใช่ไหมก่อนที่เราจะปิดด่านแรกๆเลยอะฮะคุณผู้ชม ก็มีการใช้ไม้เนี้ยไพ่ใบสุดท้ายของฮุนเซนไม่เปิดลงมาสักทีไม่หงายออกมาสักทีหนึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ้าไม่หงายเนี่ยแล้วไม่โจมตีไม่หงายออกมาแล้วหยุดชะงักกันเอาไว้เดือนสองเดือนไม่จัดการแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เพราะไอ้รายชื่อที่อยู่ในใบนั้นหรือเปล่าของฮุนเซนหรือเปล่าที่บอกจะแฉจะแฉจะแฉ แล้วไม่แฉ เพราะผมมั่นใจอย่างหนึ่งนะฮะเปิดภาพฮุนเซนขึ้นมาหน่อยสิ ผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่าฮุนเซนเนี่ยนะ เขาบอกว่าเป็นนักการเมืองแบบเขี้ยวลากดินเลยนะ กระดูกนี่แข็งเป๊กเลย ขนาดที่ทรยศเพื่อนรักอย่างคุณทักษิณได้
อืม
แล้วแฉนายกไทยได้ วันนี้นักการเมืองแค่นั้นน่ะไม่มีขนามือของฮุนเซนหรอกแต่มันต้องมีผลประโยชน์อะไรเอื้อกันไปมากกว่านี้ไหมจนทำให้ฮุนเซนไม่กล้าเปิดเปิดเผยรายชื่อออกมาวันนี้คนหนึ่งที่วิเคราะห์ครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์คุณหญิงสุดารัตน์บอกว่าดูอย่างนะประเทศไทยดูอย่างเกาหลีสิ
อืม
เกาหลีนี่เขาไปองค์ทั้งองคาพยพเลยนะฮะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพลเมืองเขาหรือเกิดอะไรขึ้นกับประเทศเขาสั่งเปรี้ยงทีเดียวเลยและจัดการทันที เขาพร้อมจู่โจมทันทีถ้าเกิดเขมรไม่ได้รับความร่วมมือ แล้วเราล่ะทำอะไรเขมรร่วมมือกับเราไหมและตอนนี้เราทำอะไรอยู่ วันนี้ฮะคุณผู้ชมเรื่องของการปราบแก๊งสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ วันนี้คุณหญิงสุดารัตน์บอกว่ามีข่าวมาบอกมีผู้มีอำนาจระดับสูงของไทยมีเอี่ยวด้วย คุณหญิงสุดารัตน์เลยถามคำถามไปว่า ไอ้ที่ไม่ปราบเนี่ยเราปราบไม่ได้เพราะรู้เห็นเกี่ยวกับอาชญากรรมหรือไม่หรือ นักการเมืองคนใหญ่คนโตคนมีสีในประเทศไทยรับส่วนแบ่งเงินเทาด้วยหรือเปล่า เลยยังปราบไม่เกลี้ยงแล้วไม่เริ่มลงมือปราบ
ใกล้ความจริงแล้วค่ะหัวโจกอยู่ในประเทศไทยรัฐบาลไทยนายกลุกขึ้นมาต่อยอดตรงนี้เอาจริงเอาจังช่วยให้คนไทยหลุดพ้นจากเงื้อมือพวกมิจฉาชีพเราปราบได้ค่ะถ้าเราไม่ลูบหน้าปะจมูกถ้าเราไม่รับเงินสวยสีเทาเหล่านี้ไม่ใช่ตั้งแค่ศูนย์แล้วกลายเป็นศูนย์นะคะตั้งศูนย์แล้วดำเนินการอย่างจริงจังค่ะเชื่อไหมคะเราถูกหลอกเนี่ยสูงถึง สี่แสนหกหมื่น ครั้งต่อวันไม่ผิดค่ะในปีหกเจ็ดเราถูกหลอกลวงทางโทรศัพท์เนี่ยค่ะสูงถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปดล้านครั้งเหมือนไม่มีฝ่ายปราบปรามอะค่ะดูเกาหลีใต้ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือก็ถึงขั้นจะนำกำลังเข้าโจมตีประเทศกัมพูชา
นี่ถ้าวันนี้คุณมาเน็ตไม่ออกมาจับไม้จับมือถูกไหมไม่ออกมาเจรจาเอง เพราะผู้นำเกาหลีฝ่ายค้านนะเนาะเขาบอกแล้วเขาหึ่มแล้วนี่ สนับสนุนให้รัฐบาลเกาหลีใต้เอากำลังทหารขึ้นบกที่เขมรได้เลยในการปราบแก๊งสแกมเมอร์ วันนี้คุณมาเน็ตเลยต้องออกมาเองไงฮะเพราะรู้ว่ากระแสที่เกาหลีมันเยอะมากวันนี้กระแสที่ไทยผมมั่นใจเลยนะคนไทยทั้งประเทศกระแสเนี่ยหนักกว่าเกาหลีอีกเพราะเราอะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะ
แต่จริงๆก็คอยดูมานานแล้วนะตั้งแต่ตอนที่
เราโดนกระทำมาเยอะมากเลยนะ
พูดถึงเรื่องตัดไฟตัดเน็ตก็รอดูมาตั้งนานแล้วนะก็คือมันแค่นั้นแล้วไหมมันจบแล้วละไหม
เออ
หรือยังไง
หรือว่าจะเป็นแบบ
อ๋อไม่ใช่ไอการปรับสแกมเมอร์มันอยู่ในเงื่อนไขที่เราจะทำร่วมกับเขมรไงแต่พอเสนอไปแล้วแล้วเขาเนี่ยไม่ตอบรับกลับมาเนี่ยเขามึนใส่ไงเราก็เลยไม่ได้ทำอะไรต่อ
อ๋อเหรอ หรือเรามีแค่ เสือกระดาษอย่างเดียว ไม่ได้แบบว่าเป็นเสือตัวจริงอย่างเกาหลีใต้ที่แบบแค่เดินออกมา คุณมาเน็ตกับฮุนเซนก็กลัวแล้วแบบนั้นไหมเพราะเราขอความร่วมมือไปแล้วหลายต่อหลายครั้งถามว่าทำไหมก็ไม่ได้ทำนะฮะ คนไทยยังโดนไปโดนหลอกไปอยู่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เขมรอยู่นั่นหมายความว่าที่เขมรยังมีขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์อยู่นะฮะ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ปราบอะไรเลยนะ เขาไม่ได้แก้ไขปัญหาเลยนะฮะ และปัญหาชายแดนแค่เรื่องสแกมเมอร์ในประเทศตัวเองยังไม่แก้เนี่ย
อืม
ปัญหาชายแดนไม่ต้องไปหวังเลยฮะอีกนานนะผมว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย
หรือจริงๆแล้วมันไม่ได้ว่ายากแต่กลัวว่าเดี๋ยวสุดท้ายมันจะติดร่างแหไปด้วยหรือเปล่าคุณผู้ชมคะที่พูดแบบนี้ไม่ใช่อะไรตอนนี้ประเด็นชายแดน ก่อนหน้านี้มันโยงกับคุณกันจอมพลังคุณกันจอมพลังก็มีดราม่ากับคุณอังคณาสวนักสิทธิมนุษยชนที่ออกมาเตือนเรื่องมาตรการอะไรต่างๆแต่สุดท้ายมันด้านวกกลับเข้ามาที่การเมืองอีกรอบหนึ่งคุณรู้ไหม
ครับ อืม เออ
เรื่องนี้มันค่อนข้างจะสับสนงงงวยนิดนึง